ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดตค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่ทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง และตอนนี้ก็เดินมาถึงช่วง Speed Choice หรือว่าช่วงหยุดความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสี่หนุ่มของเราเขาจะหยุดความสัมพันธ์กับสาวคนไหน ที่พี่ยิ่งยง คุณซินดี้ คุณลินลินและคุณทราย
เชิญค่ะ ต่อไปค่ะทีมน้องเบิ้ลนะคะขอเชิญคุณซันตังปุยฝ้ายและไก่ค่ะ
ทีมพี่หลวงไก่ครับของเชิญคุณจิ๊กซอว์คุณป๊อปและคุณเนยครับ
และสุดท้ายค่ะทีมคุณออฟนะคะขอเชิญคุณน้ำผึ้งคุณอลิสและคุณฟางค่ะ
อย่างที่รู้กันนะครับผมว่าในช่วงนี้เราจะให้คุณทำความรู้จักกันนะครับวนตั้งแต่พี่ยิ่งยงนะจนมาถึงน้องออฟนะครับเก้าอี้จะหมุนอัตโนมัติ
ครับ
3 รอบเพราะต้องคุยกับ3สาวเรามีเวลาให้15 วินาทีถามคุยกันได้นะครับทางฝั่งสาวๆก็ถามหนุ่มๆได้เหมือนกัน15 วินาทีฟังดูน้อยแต่จริงๆแล้วบางทีมันอาจจะเจอคำถามและคำตอบที่ใช่ที่ทำให้เขานั้นเก็บเราไว้แล้วไม่หยุดความสัมพันธ์กับคุณคนหนึ่งใน3สาว พร้อม เริ่มครับ
ซินดี้จ๋า
สวัสดีค่ะ
สวยจังเลยไปทำอะไรมา
ทั้งตัวเลยค่ะ
เหรอทั้งตัวเลยเหรอ
พี่ชอบสาวสองบ้างไหมคะ
ก็มี
เคยมีอะไรกันไหมคะ
ไม่มีเลย
อยากมีไหมคะ
ฮะ
สักครั้งหนึ่ง
ก็จะลองกับซินดี้นี่แหละ
ขอบคุณมากค่ะที่เลือกหนูค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้า
ค่ะ
แล้วไปทำอะไรเพิ่มเติมบ้างเนี่ย
ไม่ค่ะไม่เพิ่มเติมทุกอย่างหมดแล้ว
สตังค์ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวทะเลด้วยกัน
ค่ะ
อยากใส่ชุดว่ายน้ำสีอะไร
สีชมพูค่ะแล้วพี่ล่ะคะจะใส่สีอะไร
สีดำ
ทำไมล่ะคะ
ชอบความลึกลับ
อ๋อค่ะแล้วทำไมถึงพาไปเที่ยวทะเลล่ะคะ
ก็ไม่รู้ดิชอบบรรยากาศแบบนั้นอ่ะกลางแจ้งด้วย
อ๋อกลางแจ้ง
ใช่
ชอบในร่มค่ะ
เอาเหรอ
จิ๊กซอว์ครับในฐานะที่เป็นคนใต้ ถ้าเราไม่ปลูกยางพาราเราจะไปปลูกอะไรทดแทนในภาคใต้ครับ
ปลูกต้นรักค่ะ
ต้นรักราคาดีนะปลูกต้นรักนอกจากต้นรักจะปลูกอะไรครับ
ปลูกต้นจิ๊กซอว์ก็ได้ค่ะเอาไว้ท่ามกลางใจพี่หลวงไก่ก็ได้ค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
น้ำพึ่งครับเป็นคนอีสานเนาะผมเป็นคนชอบเที่ยวอีสานถ้าเกิดเราไปเที่ยวด้วยกันอยากไปพาไปเที่ยวไหนครับ
ไปเที่ยวนะคะก็คืออีสานที่ค่ะบ้านเราจะมีประเพณีลำไทยค่ะค่ะประเพณีนี้แล้วถ้าเดทแรกถ้าพี่พาหนูไปจะทำอะไรหนูคะ
โอ้ก็คงจะพาไปเที่ยวกลางคืนก่อนนะฮะ
เธอคือแล้วพี่ชอบเล่นท่าไหนอะ
พี่ยิ่งยงคะ
จ๊ะ
ถ้าเลือกเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งพี่จะเลือกเป็นอะไรคะ
เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเหรอ
ใช่
เป็นหมา
แต่หนูจะเป็นแมวค่ะ
ทำไมพี่จะได้กัดหมาไง
เพราะจะได้อ้อนพี่ค่ะ
เอ้ย เหรอแล้วถ้าเกิดไปร้องเพลงอยากฟังเพลงอะไร
อยากฟังเพลงอะไรก็ได้ค่ะที่เป็นเพลงที่พี่ตั้งใจร้องให้หนูฟัง
รัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภายในอวัยวะ32พี่เบิ้ลชอบส่วนไหนของผู้หญิงที่สุดคะ
ชอบเส้นผมครับ
เส้นผม
ว่าหอมไหมล่ะแล้วในตัวฝ้ายคิดว่าอะไรนุ่มที่สุดครับ
ตัวฝ้ายเหรอคะนุ่มทั้งตัวเลยค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
อยากลองมากเลยอ่ะ
ยินดีให้ลองค่ะ
ครับผม
ไปอยู่ที่ไหน ขวัญใจพี่หลวง โอ้แม่พุ่มพวงลืมพี่หลวงแล้วไหมหนูอ่านไม่มงกุฎนะคะแต่หนูมีหนี้ค่ะ
ครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ไม่บอกได้ไหมคะลองคบกันสิแล้วจะบอก
โอเคเข้าใจครับเดี๋ยวว่างๆไปเกาะสมุยกับพี่นะ
ได้ค่ะ
อลิสชอบกินกล้วยอะไรครับ
ชอบกินกล้วยน้ำว้าค่ะ
ทำไมถึงชอบกินกล้วยน้ำว้าครับ
เพราะมันหวานอร่อยค่ะ
โอ้
ไม่ทราบว่าพี่ออฟมองตาอลิสแล้วรู้สึกยังไงคะ
คือกระเส่าไปหมดเลยฮะ
จริงเหรอคะ
ใช่แล้ว
แล้วถ้าเราเป็นแฟนละกันแล้วถ้าสมมติหนูทำตัวผิด
พี่ยิ่งยงค่ะ หนูพอจะเชฟปะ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 สู้พี่หายได้ไหมคะ
อ้วนไม่ต้องพูดถึงเลยนี่ทราย
ค่ะ
ทำไม หุ่นดีเหลือเกินอ่ะ
หนูเรียนมวยค่ะ
เรียนมวยเหรอฮะ
ค่ะ
ไปเรียนที่ไหน
เรียนที่ค่ายพี่บัวขาวค่ะ
ที่หลังไปค่ายพี่นะ
ปกตินะคะหนูจะมีแต่คนล่อเป้าให้ตอนนี้หนูอยากให้พี่ยิ่งยงล่อเป้าให้หนูค่ะ
จ้าเอ๋
พี่เบิ้ลคะ
ครับ
เคยขึ้นรถเมล์ไหมคะ
เคยครับ
สาย49หรือ52
ไม่รู้เรื่องครับ
ขึ้นสายไหนคะ
52ก็ได้ครับ
พี่ชอบส่วนไหนในตัวหนูคะ
ชอบพุงครับ
ขอบคุณค่ะ
หน้าเตะดีเวลาซ้อมมวย
ให้เตะทั้งวัน
ตอนจะว่าแม่ทักไหมครับ
ไม่ค่ะ
น้องเนยครับ
ค่ะ
เราคุยกันเรื่องน้ำจบแล้วใช่ไหมครับ
จบแล้วค่ะ
เราคุยเรื่องดินกันบ้างได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ
น้องชอบดินไหมครับ
ชอบพี่หลวงไก่ค่ะ
อ๋อครับมาท่านใจไปเร่งเรื่องตัวมันช่วงเคยเหลาจัด ชอบฟ้าไหมครับ
ยังยืนยันคำเดิมค่ะชอบพี่หลวงไก่ค่ะ
อ๋อโอเค
ฟังครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยไอ้ที่บอกว่าความลับเนี่ยต้องเป็นแบบ หวาดเสียวใช่ไหมฮะทำไมถึงชอบความรักแบบหวาดเสียวฮะ
มันได้ลุ้นไงคะ
มันลุ้นใช่ไหม
ค่ะ
ชอบลุ้นเรื่องอะไรพิเศษครับ
ทุกเรื่องเลยค่ะ
ทุกเรื่อง
ที่เป็นพี่ออฟ แล้วพี่ออฟชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
คือชอบอย่างนี้เลยครับขาวๆอ่อนๆ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
อ้าวขอเสียงปรบมือให้กับสาวๆและ The Choice ของเราทั้ง4ท่านครับ ได้พูดคุยกันไปแล้ว15 วินาทีเหมือนจะยากแต่ผมเชื่อว่าบางคนก็รู้แล้วจะอยู่ความสัมพันธ์กับใครแต่อย่างที่เราบอกเรารับผิดชอบเดทเดียวนะฮะ
นอกจากนั้น
อะไรเกิดขึ้นเรื่องของพวกคุณนะครับผม
ไม่เกี่ยวนะคะ พูดได้เลย
เชิญทีมแรกเลยครับคุณซินดี้คุณลินลินและคุณทรายมาสำหรับพี่ยิ่งยงเลย เชิญเลยครับ พี่ยิ่งยงครับสามสาวสามสไตล์ คุณจะหยุดความสัมพันธ์กับสาวคนไหนครับ
ซินดี้ครับ
น้องซินดี้
ค่ะเชิญคุณลินลิน
ลงบันไดนะครับ ทำไมอ่ะ
โทษผม
เกิดอะไรขึ้นพอคุยกัน 15 วินาทีแล้ว
จริงๆก็รักทั้งสามคนแต่ว่าจำเป็นต้องเลือกจำเป็นต้องตัดสินใจ
ทำไมต้องเป็นหนู
ทำไมต้องเป็นเขา
ไม่ใช่รังเกียจซินดี้เพียงแต่ว่าเราอยากเลือกผู้หญิง
ขอบคุณมากค่ะ
อยากเลือกผู้หญิง
อยากเลือกผู้หญิงเอาไว้
เราอยากจะบอกอะไรเขา
ก็จะรักพี่ยิ่งยงมากขึ้น
เองเชิญค่ะ
ขอบคุณครับครับผมครับ
ไม่เลือกเราไม่เป็นไรค่ะวันนี้วันพระไม่ได้มีวันเดียว ถ้ามีวันไหนที่เจอกันอีกคราวหน้าไม่พลาดที่ต้องเลือกเราแน่ๆค่ะคุณยิ่งยง
รู้เรื่องนะคะพี่ยิ่งยงบอกพี่ยิ่งยงไปเลยชัดๆเลยไม่เลือกเราอ่ะคือแบบโอเคเราโอเคมาก
เราไม่คิดอะไรกับพี่ยิ่งยงแล้วตอนนี้เพราะว่าเราได้น้องเบิ้ลแล้วฟินมาก จบป่ะ
ต่อไปทีมคุณเบิ้ลค่ะขอเชิญคุณซันตังคุณปุยฝ้ายคุณไก่ค่ะ
ครับ
บอกตรงๆนะไกด์หนูไม่ควรมาพัวพันกับทีมนี้เลยอะ แล้วเอาผ้าไปบังเขาทำไมล่ะ
ขึ้นหน้าหน่อยครับ
ขึ้นหน้าหน่อย
โอเคมา
เบิ้ลต้องหยุดความสัมพันธ์1 ใน 3นี้อาจจะเลือกยากสักนิดนึงนะคะแต่ก็ต้องเลือก ใครดีคะ รู้จริงๆ อิจฉาค่ะที่หนูสวย
ซันตังดีกว่าครับ
หยุดความสัมพันธ์กับซัน
ตังค่ะ
อ้าวสองคนลงก่อนเลยครับ
ดีใจ ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อะไรที่ทำให้คุณเบิ้ลหยุดความสัมพันธ์กับคุณซันตังครับ
ทำไม
ชื่นชอบทั้ง3ท่านนะครับแต่ว่าผมชอบกลางแจ้งแต่เขาชอบมุมมืดอย่างเงี้ยแต่ว่าก็
กีฬา
แต่มีเหตุผลนะที่ทำแบบเนี้ยยังไงก็เดี๋ยวคุยกันก็ได้ครับ
คุยกันก็ได้
เรามีอะไรอยากจะบอกเขาไหมครับ
พูดคำเดียวเลยค่ะเสียใจ
เสียใจ
น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหลสี่คำละ
ทำไมถึงเลือกที่จะเก็บอึ่งอ่างไฟไว้ใช่ไหมคะ
เขาอาจจะชอบของแปลก
อาจจะชอบของแปลกก็ได้
อ้าวเชิญครับขอบคุณครับ
สาวสวยนางแบบสุด sexy ของเรานะคะสวยขนาดนี้ชีโดนตัดความสัมพันธ์ไม่อยากจะเชื่อเลยอยู่ทีมใครคะ
อยู่ทีมพี่เบิ้ลค่ะ
พี่เบิ้ลนะคะทำไมเขาถึงตัดความสัมพันธ์กับเราเขาบอก
เขาพูดไม่รู้เรื่องเลยจริงๆที่ลงมานี่ยังไม่รู้เลยว่าเขาตัดความสัมพันธ์ได้ยังไง
คือเขาพูดอะไรสักอย่างแล้วจับใจความไม่ได้
จับใจความไม่ได้
ฝากอะไรถึงพี่เบิ้ลหน่อยดีกว่าที่เขาไม่ยอมเลือกเราค่ะ
ฝากถึงพี่เบิ้ลนะคะว่าจะพูดกับใครก็พูดให้รู้เรื่องก่อนเพราะว่าหนูเองยังฟังไม่รู้เรื่องเลยทำไมพี่ถึงตัดความสัมพันธ์กับหนู
ต่อไปครับทีมพี่ หลวงไก่ โอ้ทำไมทีมนี้เขาดีจริงๆคุณจิ๊กซอว์คุณป๊อปและคุณเนยครับ ครับคนไหนครับผมที่พี่หลวงไก่จะหยุดความสัมพันธ์ด้วย
ใครดีคะ
ผมขอตัดกับ น้องเนยก่อนครับน้องเนย
เนยค่ะ
งั้นสองสาวลงก่อนครับ
เชิญ
ครับระวังบันไดครับ
ทำไมล่ะคะ
น้องเนยพี่ขอโทษด้วยนะครับคือจริงๆไอ้คำถามที่พี่บอกว่าน้องเป็นตัวแทนของน้ำใช่ไหมครับแต่พี่อยากให้น้องแบบตอบกลับมาคือชอบแต่พี่ชอบแต่พี่ชอบไปมันดูไงไม่รู้มัน ตรงเกินไปอ่ะแต่พี่อยากให้น้องรู้ว่าดินน้ำลมไฟมันสำคัญสำหรับมนุษย์เราบางทีพี่อยากจะถามแบบคำถาม
อันนี้ถามจริงอยากรู้จริง
จริง
จริงมากอะไรประมาณนี้แต่ว่าน้องเนยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่หลีเป๊ะยังพาไป
หลีเป๊ะยังพาไป มีอะไรจะบอกกับพี่หลวงไก่ไหมคะหลีเป๊ะยังพาไปแต่เขาไม่เลือกเราในรอบนี้
ก็ไม่มีอะไรจะบอกค่ะก็ติดตามผลงานพี่ๆทั้ง4คนค่ะ
ขอบคุณครับเชิญครับลงบันไดนะครับ
สวยสง่ามีราศีที่สำคัญมีมงด้วยนะคะ Miss Earth Water Thailand 2013 ฟังรู้เรื่องไหมคะ Miss Earth Water นะคะปี 2013
ใช่ค่ะ
คือเราเป็นเนี่ยเจ้าหญิงแห่งสายน้ำใช่ไหมคะสวยชุ่มชื้นมากๆเลยเราเลือกใครคะ
เลือกพี่หลวงไก่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกพี่หลวงไก่คะ
เขาหันมาคนแรก
ดีมากค่ะเราต้อง first impression เราต้องเลือกคนนั้นนะคะแต่ปรากฏเขาตัดความสัมพันธ์กับคุณค่ะฝากถึงพี่หลวงไก่หน่อยค่ะ
ถ้าพี่ยังไม่เข้าใจในคำว่าดินน้ำลมไฟหรือ Miss Earth ของหนูนะคะพี่ไปถามพ่อหนูได้ค่ะ เทพโพไซดอน
สุดท้ายค่ะทีมของคุณออฟนะคะขอเชิญคุณน้ำผึ้งคุณอลิสและคุณฟางค่ะ
ขอบคุณครับเชิญครับ
ออฟคนไหนที่ออฟไม่เลือกพี่จะพาไปเที่ยวสมุยเลยนะ
โอ้ เมื่อกี้ก็จะพาไปหลีเป๊ะ
แล้วไปบ่อผุดข้ามไปฝั่งนั้น
ขอพี่นี่ขอพี่คนหนึ่งนะ
ไม่ได้ไม่ได้
จะไปลีเป๊ะ
คุณออฟคะอย่าไปฟังเขาค่ะถึงเวลาของคุณแล้วที่จะต้องเลือกหยุดความสัมพันธ์1ใน3นี้ใครกันคะ
รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ เลือกไม่ถูก ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเลือกใครเลยนะฮะมีแต่เขาเลือกเรา ผมขอหยุดความสัมพันธ์กับ น้องฟางครับ
น้องฟางสองสาวเชิญครับ ทำไมครับผมอ๊อฟถึงเลือกอยู่ความสัมพันธ์กับคุณฟางครับ
จริงๆสเปคทุกคนเลย นะครับอย่างน้องฟางเนี่ยอย่างที่ผมบอกทุกอย่างเลยบอกว่าถ้าเป็นความรักชอบความรักแบบหวาดเสียวแต่นั่นมันเมื่อก่อนไงฮะเมื่อก่อนเนี่ยผมจะใจแบบนั้นเป๊ะเลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วมันเป็นเพราะว่าเราโตขึ้นเราก็อยากจะได้รักแบบอบอุ่นอบอุ่น ก็เลยไม่ค่อยหวาดเสียวแล้วก็ขออนุญาต
ครับคุณฟางครับมีอะไรอยากจะบอกคุณอ๊อฟไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าพี่ออฟไม่เลือกหนูหนูไม่โกรธนะคะแต่ครั้งหลังก็เพลงพี่ก็จะไม่ได้อยู่ในบ้านหนูนะ
โอ้ย
เป็นเรื่องที่ร้ายแรงที่สุดตั้งแต่เกิดมา
นั่นแหละ
เขาไม่อยู่ในบ้าน
คุณพลาดแล้วครับผมเชิญครับน้องฟางครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องฟางนะคะตัวบางร่างเล็ก แต่ใหญ่กว่าพี่เยอะเลยทีเดียวนะคะน้องฟางอยู่ทีมใครคะ
อยู่ทีมพี่ออฟค่ะ
พี่ออฟนะคะทำไมพี่ออฟเขาตัดความสัมพันธ์เราแล้วน่ารักขนาดนี้
พี่ออฟเขาบอกว่าเขาไม่ชอบความหวาดเสียวไม่ชอบความเร้าใจ
อ๋ออยากได้ feel แบบว่าเข้าวัด
หนูว่าน่าจะอย่างนั้น
ฝากไปถึงพี่ออฟหน่อยค่ะ
ค่ะฝากถึงพี่ออฟนะคะถ้าพี่ออฟชอบความอบอุ่นพี่ออฟไปฟังธรรมะด้านนู้นเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทั้ง4 choice แน่นอนวันนี้ต้องมีเดทในฝันหนึ่งสาวเท่านั้นที่จะได้ไปเดทกับ The Choice ของเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงหน้าว่าแต่ละคู่นั้นเขาจะเลือกใครสักครู่เดียวกับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ